มาอีกแล้วนะคะ ฝึกวันละ 3 ประโยคนะคะเพื่อนๆ อย่างน้อยแนะนำตัวเองใช่ไหมคะ สาวๆ ในกลุ่มสามารถฝึกแนะนำตัวเองนะคะ ประโยคที่ 1 My nickname is Pat. My nickname is Pat ค่ะ ประโยคที่ 2 I'm single mom. I'm single mom นะคะ ประโยคที่ 3 I have 43 years old. I have 43 years old ใช่ไหมคะ ก็คือฉันชื่อเล่นว่าพัดนะคะ ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ฉันมีอายุ 43 ปีนั่นเองวันนี้ลองฝึกนะคะลองฝึกแนะนำตัวเองเพื่อให้เพื่อนๆในกลุ่มได้รู้จักนะคะ ฝึกพูดภาษาอังกฤษทุกวันนะคะเพื่อนๆ สาวๆจะเก่งเพราะว่าเรากล้าพูดนะคะ เราจะมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ เราจะมีฝอแฟนเป็นชาวต่างชาติแน่นอนนะคะ ฝึกไปด้วยกันนะคะ พัดเป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพุธแล้วใช่ไหมคะพัดจะมีข่าวแจ้งนะคะ ข่าวดีมาบอกสาวๆ นั่นเองนะคะ สาวๆ ท่านใดที่ซื้อหนังสือของพัดไปนะคะ สาวๆ ท่านใดที่ลงทะเบียนเรียนภาษาอังกฤษกับพัดนะคะเพื่อนๆ พัดมีกลุ่มนะคะ เป็นแพลตฟอร์มสีเขียวนะคะ พัดเชิญเข้ากลุ่มแล้ว สาวๆ ท่านใดนะคะ ที่ซื้อหนังสือไปแล้ว พัดยังไม่ได้เชิญเข้ากลุ่ม ทักมาหาพัดได้นะคะ เดี๋ยวพัดจะดึงเข้ากลุ่ม สาวๆ เข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะมีสอนนะคะ ก็คือเทคนิคการเดินสายฝอนะคะ การสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็สาวๆ ติดขัดปัญหาเรื่องอะไร พัดก็จะช่วยเหลือนั่นเองนะคะ พัดมีกลุ่มเป็นของตัวเองแล้วนะคะเพื่อนๆ สาวๆ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มก็คือ เงื่อนไขมีแค่ 2 อย่างค่ะ 1 ซื้อหนังสือ 2 ลงทะเบียนเรียนในคอร์สนั่นเองนะคะ อย่าลืมทักไปนะคะ สาวๆ ท่านใดที่พัดยังไม่ได้เชิญเข้ากลุ่ม อย่าลืมทักไปนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพุธแล้วใช่ไหมคะพัดจะมีข่าวแจ้งนะคะ ข่าวดีมาบอกสาวๆ นั่นเองนะคะ สาวๆ ท่านใดที่ซื้อหนังสือของพัดไปนะคะ สาวๆ ท่านใดที่ลงทะเบียนเรียนภาษาอังกฤษกับพัดนะคะเพื่อนๆ พัดมีกลุ่มนะคะ เป็นแพลตฟอร์มสีเขียวนะคะ พัดเชิญเข้ากลุ่มแล้ว สาวๆ ท่านใดนะคะ ที่ซื้อหนังสือไปแล้ว พัดยังไม่ได้เชิญเข้ากลุ่ม ทักมาหาพัดได้นะคะ เดี๋ยวพัดจะดึงเข้ากลุ่ม สาวๆ เข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะมีสอนนะคะ ก็คือเทคนิคการเดินสายฝอนะคะ การสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็สาวๆ ติดขัดปัญหาเรื่องอะไร พัดก็จะช่วยเหลือนั่นเองนะคะ พัดมีกลุ่มเป็นของตัวเองแล้วนะคะเพื่อนๆ สาวๆ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มก็คือ เงื่อนไขมีแค่ 2 อย่างค่ะ 1 ซื้อหนังสือ 2 ลงทะเบียนเรียนในคอร์สนั่นเองนะคะ อย่าลืมทักไปนะคะ สาวๆ ท่านใดที่พัดยังไม่ได้เชิญเข้ากลุ่ม อย่าลืมทักไปนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ